สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับผม พบกับบ่าวเดนะครับ อีสานคนไกลบ้านนะครับผม มื้อนี้บ่าวเดเลิกงาน 5 โมงกว่าๆ เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิมาฉลอง ปล่อยว่าวสองห้องจิ๋วนะครับ เอาติดมือมานำพี่น้อง เอา 50 เซน แล้วก็ว่าวสองห้อง 25 เซนเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเดสิแล่นฉลองงานใหม่เนาะพี่น้อง แต่ว่าสายไฟหลายๆ พี่น้องนะครับผม เดี๋ยวบ่าวเดสิขออนุญาตเฮ็ดหางก่อนเด้อครับผม บ่มีหยังเลยเนาะพี่น้องเนาะ ดีอยู่ ว่าวตัวนี้บ่มีสนูเนาะพี่น้อง รถก็แล่นสวนไปสวนมา ได้ยินแต่เสียงรถ เดี๋ยวบ่าวเดขออนุญาตเฮ็ดหางเนาะพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งว่าสิขึ้นบ่ ลมมีอยู่หน่อยหนึ่งพี่น้องนะครับ ถือว่าแล่นฉลองงานใหม่พี่น้องครับ หลังจากย้ายงานมา 2-3 มื้อเนาะพี่น้อง บ่าวเดก็เฮ็ด มื้อนี้เฮ็ดงานได้มื้อที่ 3 พี่น้องนะครับผม ก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องนะครับ เฒ่าแก่ก็ถือว่าใจดีอยู่นะครับผม พอเฮ็ดได้อยู่ ก็สู้ไปแล้วพี่น้องนะครับผม ถือว่าโอเคนะ ก็สำบายกว่างานสวนอยู่พี่น้อง ดีอยู่นะครับผม หม่องเล่นว่าวกับมีนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องระวังสายไฟพี่น้อง บ่าวเดสิหย่อนเชือกแบบ <coughs> หย่อนแบบบ่ยาวเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวเดขออนุญาตตัดหางก่อนนะครับผม คนจีนก็อยู่หั่น เดี๋ยวแล่นอยู่หม่องเดิ่น หม่องคนจีนพักนะครับผม <laughs> พ่อใหญ่คนจีนนะ เดี๋ยวบอกพ่อใหญ่คนจีนมาแล่นนำ หัวหน้านะครับผม ผู้เฒ่า 50 กว่าปี 57 ปี ด่าให้หมด ด่าให้เฒ่าแก่อยู่หมดมื้อ เอา บ่เอายาวปานใดเนาะพี่น้อง ขออนุญาตเฮ็ดหางแป๊บหนึ่งนะครับผม ลมก็ว่าบางหนึ่งคือแฮงเติบอยู่ เริ่มหมดแล้วติลม นี่นะครับผม ไปครับพี่น้องไปล่องกัน มีลมบ่ล่ะ มีอยู่หน่อยนึงนะครับผม <coughs> ไปพี่น้อง ฉลองงานใหม่ เล่นว่าวฉลองงานใหม่นะครับ <laughs> ไปพี่น้องเล่นว่าวฉลองงานใหม่นะครับผม ไปชมมาสิขึ้นบ่ สายไฟก็หลายๆพี่น้องครับพวดสายไฟเพียบ บ่าวเดก็สิแล่นเดินนี่ครับพี่น้อง มองเคยไฟใหม่อันนี้เป็นโรงงานเก่านะครับไฟใหม่ มีลมบ่บู อะ สิขึ้นแล้วสิขึ้นแล้ว จะล่มไปทางใดบัดนี้ คุณนะครับพี่น้อง เดี๋ยวลองเบิ่งสิขึ้นบ่ ลมคือคอยแท้ ลมคือบ่มีเนาะ ลมบ่มีดอกพี่น้องเอ้ย บางนึงคือแห้งเติบอยู่ ลมบ่มีดอกพี่น้อง นั่งขาลมก่อน จะเข้า โอ้ยว่าสิมาแล่นให้พี่น้องมื้อลมบ่มีซ้ำบางนึงคือแห้งเติบอยู่ เพราะฉะนั้นก็รอเบิ่งมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งมื้ออื่นครับผม เดี๋ยวบ่าวเดสิมาปล่อย <coughs> ให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม เดี๋ยวค่อยชมมื้ออื่นพี่น้องนะครับผมมื้อนี้ลมบ่มีแล้วนะครับผม ขออนุญาตเข้าบ้านก่อนพี่น้องนะครับ มื้ออื่นค่อยว่ากันพี่น้อง มาพี่น้องมื้อนี้ลมดีครับ เลิกงานนะครับผม บ่ได้เลิกงานมาก 6 โมงนะครับผม ลมแห้งอยู่ แต่ว่าไปทางใดบุลมก็ได้ <coughs> ปวดใบไม้ก็ตีงแห้งอยู่ ไปทางใดบุเดี๋ยวเอาไม้พี่น้องครับ พ่อใหญ่คนจีนสิมาเล่นน้ำมาซะ <laughs> ว่านบ่มีลมพี่น้องนะมื้อนี้มีลมอยู่เอ้า ไปแล้ว เนี่ย ไปแล้วไปแล้ว พุ่นละพุ่นละ <coughs> ถือเหล้าว่าแล้วไปแล้ว ป๊าด ถือมาหลายแท้ ใหญ่ ส่วนเฮากินเหล้าใช่ไหม <laughs> พุ่นละไปละ โอ้ลมบ่แห้งปานใดนะ ไปทางใดบู้ลมก็ได้นะครับ พี่น้องลงแล้ว แล้วบ่าวเดสิผูกเชือกไว้ นี่นะครับผม อิหยังดอกมองไฟใหม่นะ ไฟใหม่เก่า แล้วไว้นี้ก่อนพี่น้องนะลม บ่แห้งแล้วนะครับผม ติดถนน นี่นะครับผม <laughs> พูดอ่านว่าอยู่คนจีนนะครับผม ส่วนเฮากินเหล้าเซ้ยพุ่นนะ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวไปนั่งหลีกับเพิ่นก่อนคราวหนึ่งครับเดี๋ยวมีลมสิมาปล่อยขึ้นใหม่ คือมีอยู่ ไปทางใดกันเถอะ นะครับปล่อยไหมพี่น้องนะครับผม มันโตน้อยนะครับมันต้องใส่ลมแห้งครับ แห้งอีหลียังสิขึ้นนะหนึ่งสองสาม ไปแล้ว เอานี่นะครับ ชักลมไปทางไหนพุ่นล่ะ <laughs> สิไปถนนพุ่นอ่ะเอาไปหันก่อน ลมมีเด้อพี่น้องครับแต่ว่าบ่แห้งพอปานใดนะครับ เราเป็นสิขึ้นได้ขึ้นบ่ได้นะ พุ่น เพราะฉะนั้นเอาเรามาตั้งท่าแล้ว ฉลอง เฮ็ดงานใหม่ติ คนจีนเด้อพี่น้องเด้อคนจีน <laughs> เอาเรามาตั้งท่าแล้วพุ่นล่ะจักเฮาสิกินบ่กินเด้อเด้อ เราได้อีหยังบ่ไข่เค็ม ไข่เค็มกับอีหยัง พุ่นน่ะย่างมาละพุ่น ไข่เค็มนะ เฮ้ยลมแห้ง เห็นไหม เราจีนเนี่ยใช่นะเย ใช่นะโอ้ เราจีนพี่น้องครับแล้วดองยาพร้อมนะครับ อันนี้
이제 이 거
อาหารจีนอ๋อ
마카 마카
ช่วยเยอะ
마카 마카. 자자자자 앉아 앉아.
โอเคพี่น้องขออนุญาตนั่งก่อน
아, 하지마 하지 마.
เด้อ
하지마 하지 마.
นะ ใครจิมากินน้ำกันก่อนนะอ่ะโอเค อะไรเยอะ ล่าสุดเพิ่นว่าแต่มื้ออื่นหยุดเพิ่นว่าเพิ่นเอาเหล้ามาขวดบักใหญ่ ไปเบิ่งปฏิทินแล้วพี่น้องครับโอ้ยตลกแฮงไปนี่คนจีนแล้วเว้าดีอยู่ครับ เฮ็ดงานนำกัน แล้วก็โอเคอยู่ หุ่นเหล้า
เราดองยา
ดองยา ดองน้ำผึ้งนะครับผม
หยุดจั่งใด
ไข่ อันนี้กินได้อยู่ติไก่
อิหยัง เออ
มันคนจีนเนี่ย
อืม หมู
อันนี้หมู อันนี้ปลา ปลาทอด
บ่แม่น
<laughs> ล่าสุดเบิ่งปฏิทิน
โอ้
อ๋อ โทรถามเฒ่าแก่แล้วบัดนี้
สิหยุดฮอดไสล่ะ
네, 사장님, 내일 쉬어? 아, 아니, 아니야. 물어봐, 확인해. 아, 내일 쉰다고. 오케이, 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 알았어요. 예, 예.
อาเช่
내일 쉰다고, 쉰다고 했지. 하여튼.
นี่เช่
내일 쉬어, 쉬어, 쉬어.
เอาละกะเนี่ยอีนี่กะ
아이고, 자, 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 자.
เอาจำจอง
นี่เช่
야, 내일 쉬어, 쉬어.
โอ้มันเลยอยู่ครับพี่น้องบ่าวเดปล่อยไว้แต่ว่านนะครับบ่มีลมพี่น้องนะครับผม วันนี้บ่าวเดมาเก็บนะครับ <coughs> มันขึ้นกันนักพี่น้องนัก สรุปแล้ว มื้อนี้บ่ได้หยุดนะครับผม คือคนจีนตัวนะครับเพิ่นหยุดแต่เฮาบ่หยุดพี่น้อง เพิ่นหยุด เพิ่นได้หยุดนะครับแต่ว่าคนไทยบ่ได้หยุดนะ กลับมาเก็บว่าวนะครับปล่อยไว้ว่านบ่มีลมพี่น้องตอนนี้ก็บ่มีลมนะครับผม คลิปนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม อย่าลืมกดติดตามนะครับโดนๆบ่าวเดย์ได้ลงเทือเนาะพี่น้องบ่ค่อยมีเวลานะครับผมเฮ็ดงานพี่น้องช่วงนี้นะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเดย์นะครับอีสานคนไกลบ้านครับบ๊ายบายสวัสดีครับ